เรื่องของการ อธิษฐานนะคะแบบยืนกราน เป็นยังไง นะคะ ในพระคัมภีร์นะคะบอกว่า พระเจ้าทรงรักเรา และต้องการให้เรามีสิ่งดีๆ เช่นเดียวกับที่เรารักลูกของเราและต้องการให้พวกเขามีแต่สิ่งที่ดีๆ ต้นแบบของการอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์ทรงประทานให้แก่เหล่าสาวก ซึ่งถูกเรียกว่าการอธิษฐานขององค์ผู้เป็นเจ้านะคะอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อเก้าถึงสิบสาม เริ่มจากประโยคนี้นะคะว่า ข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ทั้งหลาย ผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ในพระธรรมมัทธิวบทถัดไปเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงสอนในเรื่องการอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง พระองค์ทรงใช้ตัวอย่างประกอบอีกเรื่องหนึ่งซึ่งแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ระหว่าง บิดาและบุตรในโลก มันก็เหมือนกับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชื่อกับพระบิดาในสวรรค์เหมือนกันนะคะ คำว่า รู้จักพระเจ้าในฐานะ พระบิดาในที่นี้เราสามารถเห็นเหตุผลข้อหนึ่งที่ชาวยิวไม่สามารถเข้าใจพระเยซูคริสต์ได้ ถ้าพระเยซูคริสต์เสด็จมาในฐานะผู้เผยพระวจนะของพระสัญญาเดิม ประกาศถึงการพิพากษาต่อพวกเขา และแนะนำพระเจ้านะคะที่อยู่ห่างไกลและไม่สามารถเข้าใกล้ได้กับพวกเขา พวกชาวยิวก็คงจะเข้าใจพระองค์ได้มากกว่านี้ เพราะนั่นเป็นภาพที่พระเจ้าในแบบที่พวกเขาคุ้นเคยค่ะ เมื่อพระเจ้าเสด็จลงมาพูดคุยกับโมเสสบนภูเขา ที่นั่นมีทั้งไฟมีทั้งฟ้าแลบ แล้วก็มีทั้งฟ้าร้อง ผู้ใดก็ตามที่แตะต้องภูเขาลูกนั้นก็จะต้องตายทันที เมื่อการทรงสถิตของพระเจ้าเคลื่อนไปยังอวิสุทธิสถาน ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าไปที่นั่นเพราะกลัวว่าจะตายในทันที ชาวยิวนะคะรู้เกี่ยวกับพระเจ้าผู้ทรงสูงส่งและบริสุทธิ์ พระเจ้าผู้ทรงพิพากษาอย่างน่ากลัว และพวกเขาก็หวาดกลัวพระองค์ อย่างไรก็ตามพระเยซูคริสต์เสด็จมาพร้อมกับศาสตร์แห่งความรักค่ะ พระองค์ทรงแนะนำพระเจ้าในฐานะที่เป็นพ่อ คือพระบิดา พระองค์ทรงสอนว่า พวกเขาสามารถเข้าไปหาพระเจ้าในฐานะที่เป็นดั่งพ่อได้ แต่ชาวยิวไม่สามารถเข้าใจพระเจ้าในลักษณะนั้นได้ เช่นเดียวกันกับในปัจจุบันนี้ การเป็น christian เป็นเพียงแค่ ศาสนา ที่เกี่ยวกับพระเจ้า ซึ่งทรงอยู่ห่างไกล พวกเขาไม่ได้รู้จักพระเจ้าแบบแท้จริง พวกเขาไม่เคย เข้ามาหาพระองค์โดยทางพระเยซูคริสต์ เพื่อที่จะรู้จักพระองค์เป็นการส่วนตัวในฐานะพระบิดาดังนั้น พวกเขาจึงพยายามเข้ามาหาพระองค์ด้วยวิธีที่มันผิดไป แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระบิดาของเราและเราสามารถเข้ามาหาพระองค์ได้เพราะเรานั้นเป็นลูกของพระองค์ นะคะ พี่น้องเคยได้ยินคำนี้ไหมคะจงขอจงหาจงเคาะและเชื่อ christian ส่วนใหญ่ตระหนักว่าข้อพระคัมภีร์ข้อนี้อยู่ในพระคัมภีร์ไม่ว่าพวกเขาจะใช้ข้อนี้หรือไม่ก็ตามนะว่า <coughs> จงขอและจะได้จงหาและจะพบจงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่านในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อเจ็ด เราล้มเหลวในการได้รับสิ่งที่เราทูลขอกันบ่อยเกินไป เราล้มเหลวในการได้พบกับสิ่งที่เรากำลังแสวงหา และประตูที่เรากำลังเคาะกันอยู่นั้นมันก็ไม่ได้เปิดออก เพราะอะไรหรอเมื่อเราไม่ได้รับเราต้องทำบางอย่างผิดไปอย่างแน่นอน เพราะ ข้อคัมภีร์ข้อนี้กล่าวว่าเพราะว่าทุกคนที่ขอก็ได้ ทุกคนที่แสวงหาก็พบ ทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้แก่เขา ในข้อแปดนะ สิ่งใดคือสาเหตุของความล้มเหลวของเรา คำถาม ครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้อ่านหนังสือที่เขียนโดยมิชชันนารีที่ใช้เวลานานถึงสามสิบสองปีอยู่ในแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ ก็คือดินแดนที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ในบริเวณประเทศอิสราเอลค่ะ นี่เป็นช่วงเวลาก่อนขึ้นศตวรรษใหม่ เป็นช่วงที่ธรรมเนียมต่างๆยังคงเป็นเหมือนเดิมอย่างที่เคยเป็นมา ในหนังสือของเขา มิชชันนารีคนนี้ได้ให้ความเห็นต่อข้อพระคัมภีร์ที่อยู่ในมัทธิวบทที่เจ็ดเขากล่าวว่า ผมคิดว่าเมื่อพระเยซูตรัสว่าจงขอและจะได้ จงหาและจะพบจงเคาะและจะเปิดให้แก่ท่าน พระองค์ทรงหมายถึงถ้าคุณขอแล้วไม่ได้รับในทันที ให้ยังคงขอต่อไปเรื่อยๆเหมือนอย่างที่ christian คนอื่นๆคิด แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ใช้ชีวิตอยู่บนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เป็นเวลาหลายปี แล้วก็เริ่มคุ้นเคยกับความคิดของชาวตะวันออก ผมได้เรียนรู้ว่า นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่พระเยซูทรงหมายถึงเลยนะ ในสมัยนั้นหากมีคนมาที่ประตูชั้นนอกและเคาะประตูเพื่อจะหาทางเข้า คนที่มั่งมีกว่าก็จะส่งคนรับใช้ของพวกเขาออกไปเรียกแล้วก็จะถามชื่อคนที่มาเยือน หากเป็นคนรู้จัก เขาก็จะสามารถเข้ามาได้ในทันที แต่ถ้าหากเป็นคนที่แบบไม่รู้จัก คนรับใช้ก็จะไปหาเจ้าของบ้านแล้วก็ถามว่า เขาจะสามารถให้คนที่มาเยือนเข้ามาได้หรือไม่ แง่คิดตรงเนี้ยก็คือเมื่อท่านเคาะ หากท่านเป็นที่รู้จัก ท่านก็จะเข้าไปได้ในทันทีเพราะทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้กับเขาเข้าใจไหมคะ หากเราขอแล้วไม่ได้รับ หาแล้วไม่พบ หากเราเคาะแล้วประตูไม่เปิดให้กับเรา เราควรจะถามตัวเองนะคะว่า ตกลงเจ้าของบ้านนะเขารู้จักเราหรือเปล่า หากมันไม่เป็นแบบนั้น เราควรทำความรู้จักเป็นการส่วนตัวก่อนดีไหม และมีความสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้า และพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเรา เราควรให้พระองค์เป็นองค์จอมเจ้านายชีวิตของเรา เมื่อทำเช่นนี้แล้ว ขั้นต่อไปก็คือ เชื่อว่าพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ในฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหก เพราะพระบิดาทรงปรารถนาที่จะประทานของดีแก่บุตรของตน เหมือนอย่างที่พระเยซูตรัสเอาไว้ในมัทธิวบทที่เจ็ดข้อสิบเอ็ดว่า เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์อยู่ในข้อสิบเอ็ดนะคะ มีพ่อแบบไหน ที่ต้องการให้ลูกของตนใช้ชีวิตอยู่อย่างยากจนล่ะ มีพ่อแบบไหนอยากให้ลูกของตนถูกกดขี่ พ่อคนไหนอยากเห็นลูกเจ็บป่วยหรือทุกข์ทรมาน ในทางตรงกันข้าม พวกเราส่วนใหญ่ทำงานหนักและเสียสละ เพื่ออะไร เพื่อจะให้ลูกๆของเราได้รับประโยชน์ต่างๆ ที่เราไม่เคยได้รับ ดังนั้นหากท่านผู้อยู่ฝ่ายเนื้อหนังเป็นมนุษย์ ยังต้องการให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์ จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ คำว่ายิ่งกว่านั้นสักเท่าใด ทำให้วิญญาณของข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้ง หากเราต้องการให้ลูกๆของเรามีความสุข ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาทรงต้องการให้เรามีความสุขเหมือนกัน หากเราต้องการให้ลูกๆของเรามีสุขภาพดี ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาก็ทรงต้องการให้เรามีสุขภาพดี และหากเราต้องการให้ลูกๆของเรา ได้รับพระพรเป็นวัตถุสิ่งของ ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระเจ้าทรงต้องการให้เราได้รับในสิ่งเดียวกัน เรื่องนี้อยู่ในพระธรรมลูกาที่ได้ให้รายละเอียดกับเราเพิ่มเติมอีกมากมายนะคะไปลองศึกษาเพิ่มเติมได้ในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่ห้าถึงสิบสามนะคะ ต่อมานะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ที่บอกว่า คำว่ายืนกราน นะการอธิษฐานยืนกรานคืออะไร ในเรื่องนี้ซึ่งเกี่ยวกับการอธิษฐานยืนกราน หลายคนมีความคิดที่ผิด โดยคิดว่า พระเยซูกำลังสอนเราให้เราอธิษฐานต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้เราได้ผลลัพธ์ ในคำอุปมาตอนนี้ เราเห็นชายคนหนึ่งซึ่งมีแขกมาหาเขาตอนดึก เขาไม่ได้เตรียมขนมปังไว้ล่วงหน้า ดังนั้นเขาจึงไปหาเพื่อนบ้านแล้วก็ไปขอขนมปังอีกทีหนึ่ง เพื่อนบ้านก็ตอบเขาว่า ฉันนอนอยู่บนเตียงแล้วนะ อย่ารบกวนฉันเลย แต่เมื่อชายคนนั้นยังคงอ้อนวอนเขาต่อไป ในที่สุดเพื่อนบ้านก็ให้ขนมปังตามที่เขาขอ กำลังหมายถึงอะไร พระเยซูทรงแสดงตัวอย่างให้เราเห็นในที่นี้ว่า แม้ว่าเพื่อนบ้านจะไม่ลุกขึ้นจากเตียงเพื่อจะเอาขนมปังให้กับชายคนนั้นเพียงเพราะว่าเขาเป็นเพื่อน แต่เขาให้ขนมปังกับชายคนนั้นเพราะอะไรเพราะการยืนกรานของเขา พระเยซูบอกว่า ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาในสวรรค์จะทรงโปรดฟังเราและประทานสิ่งที่เราทูลขอให้กับเรา เป็นการยืนกรานที่มาจากความเชื่อ ไม่ใช่มาจากความไม่เชื่อที่จะได้รับผลลัพธ์ เราสามารถอ้อนวอนพระเจ้าต่อไปเรื่อยๆยืนกรานเท่าที่เราต้องการ แต่เราก็จะไม่มีวันได้รับคำตอบเลย หากการอธิษฐานยืนกรานของเรา มันอยู่บนความไม่เชื่อ เป็นการยืนยันที่มาจากความเชื่อที่เกิดผล จงขอและจะได้จงหาและจะพบ จงเคาะและจะเปิดให้แก่เขา แอนดรูว์มอเร่นะคะบอกว่า มีความเข้าใจในหัวข้อการยืนกรานในความเชื่อเป็นอย่างดี เขากล่าวว่าไม่เป็นการดีเลยนะที่เราจะขอพระเจ้าในสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีก เขากล่าวว่าหากสิ่งที่เราอธิษฐานไปแล้ว ยังไม่มีตัวตนขึ้นมา อย่าขอแบบเดิมเหมือนอย่างที่ท่านอธิษฐานในตอนแรกเพราะนั่นมันเป็นคำอธิษฐานสารภาพว่า ท่านไม่ได้เชื่อพระเจ้าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพียงแค่ย้ำเตือนพระเจ้าถึงสิ่งที่ท่านทูลขอย้ำเตือนพระองค์ถึงสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสัญญาเอาไว้ และท่านกำลังคาดหวัง ที่จะรับคำตอบอยู่ และให้ยืนกรานนี้เป็นการยืนกรานที่มาจากความเชื่อ และนั่นมันจะนำผลลัพธ์มาให้ค่ะ เรื่องราวที่อยู่ในพระธรรมลูกานั้นละเอียดกว่าในพระธรรมมัทธิว และในข้อที่สิบสามลูกาได้เพิ่มเติมบางอย่างที่มัทธิวได้บันทึกเอาไว้ เหตุฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาป ยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาของท่านผู้สถิตในสวรรค์จะประทานของดีแก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ ลูกากำลังขยายความโดยกล่าวว่า เพราะฉะนั้น ถ้าท่านทั้งหลายเองผู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่ลูกของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์จะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์ แม้ว่ามัทธิวจะไม่ได้ระบุชื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ในข้อนี้ แต่เราต่างก็รู้ดีเราต่างก็รู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นของดี ข้าพเจ้าแน่ใจได้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์มีจุดประสงค์ ในการดลใจลูกาและมัทธิวให้บันทึกลงไปเช่นนั้น ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจมัทธิว พระองค์ทรงต้องการเน้นไปในที่สิ่งดีในชีวิต พระองค์ทรงต้องการให้เรารู้ว่า พระเจ้าทรงรักเราเหมือนที่เรารักลูกของเรา และต้องการให้พวกเขามีสิ่งดีๆ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจลูกาให้เน้นไปที่สิ่งต่างๆในฝ่ายวิญญาณที่พระเจ้าทรงมีให้กับเรา ด้วยการขอ การแสวงหาและการเคาะในความเชื่อ เราสามารถรื่นรมไปกับพระพรอันอุดมของพระเจ้าที่ทรงมีให้กับเราในฐานะที่เป็นลูกๆของพระองค์ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ สวัสดีค่ะ